คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องมัจจุราชสีน้ำผึ้งซึ่งในวันนี้มาถ่ายทำกันที่ฟาร์มนักแสดงแต่ละคนก็ยังคงกระตือรือร้นกับการทำงาน
พี่มิกทำอะไรอ่ะ
คือมันเป็นเด็กติดเกมเฮเดครับ ต้องแซงให้ได้ต้องแซงให้ได้เครียดมากช่วงนี้
ช่วยบอกพี่หนุ่มขายของเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าเห็นมาซื้อแต่ของของเราไม่เห็น
แอะ
ต้นช่วงนี้ช่วงคริสต์มาส
สโนตกไก่มีปิดหูกันนะสตรอเบอรี่ยังไม่ถึงขั้นสตรอเบอรี่ฮะ
แค่ แอะแอะ อ๋ออ๋อ โอ้ตายตาย วันวันเล่นแต่เกม กระตือรือร้นกับการทำงานดีมากค่ะมิก คุณผู้ชมค่ะการมาถ่ายทำกันในวันนี้ถือได้ว่าเป็นโชคอันยิ่งใหญ่เพราะบรรยากาศที่ฟาร์มนั้นสายแสนจะร่มรื่นเย็นสบายจึงไร้ซึ่งอุปสรรคในการถ่ายทำ
อย่าไปยืนให้มันกัดลงไปอีกที่นึง
มดคันไฟค่ะ
อ๋อไปเหยียบรางมันแน่เลย
เดินเป็น10 รอบไม่มีใครโดนเลย
แอะ ยกเว้นอย่างเดียวคืออุปสรรคจากมดคันไฟ ซึ่งดูจะมีปัญหากับนางเอกเส้นเหลือเกิน แอะน้ำตาลคะชื่อหวานไปไหมคะลองเปลี่ยนเป็นน้ำมะนาวน้ำปลาดูสิคะเผื่อมดจะไม่ชอบ
มดตัวน้อยตัวนิด มดตัวน้อยตัวนิด มดมีฤทธิ์น่าดู
มดคันไฟค่ะ
คุณผู้ชมค่ะการถ่ายทำในวันนี้นอกจากจะมีทีมงานและนักแสดงแล้วก็ยังมีพี่ๆสื่อมวลชนที่มาเยี่ยมกองถ่ายอีกด้วยดังนั้นเมื่อถึงเวลาพักพระเอกนางเอกก็ได้รับการร้องขอให้ถ่ายภาพคู่กัน แอะ
พี่ไปนู้นพี่ไปทางซ้ายหนูนะ
ซบซบ
แค
โอเคโอเคโอเค
พี่คะ ถ้ามันลำบากมากขนาดนี้ เจ๊ว่าปล่อยพี่ม้าเข้าไปแล้วเอาไปภาพคู่พระเอกนางเอกอย่างเดียวได้ไหมคะคุณพี่ คุณผู้ชมคะหลังจากที่ถ่ายภาพพระเอกนางเอก เอะ และม้าผู้เป็นมือที่สามเสร็จเรียบร้อย ก็ถึงฉากที่สายป่านจะต้องขี่ม้าพยศบ้าง สายป่านนั้นจึงมาในชุดขี่ม้าที่แสนทะมัดทะแมง
อยู่ไม่อาจใช่ไหม
หมวกปีกบานสักขนาดนี้ รองเท้าส้นสักขนาดนั้น ดูทะมัดทะแมงมากเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แม้ว่าทั้งเสื้อผ้า หมวก และรองเท้า จะดูเข้ากับการขี่ม้า ตรงไหน แต่การถ่ายทำก็ลื่นไหลไปด้วยดี
โอ้ยโดนแบบดึงหัวอย่างเงี้ยเลยอ่ะ เดี๋ยวไปเพลงไหม ที่กี้นี่คือไม่ใช่ไม้ใช่ไหมเจ็บหัว
โถแม่คุณ วันหลังหนูต้องเลือกนะคะลูกว่าจะเอาสวยหรือจะเอาทำงานง่าย